หอบใจมาโชว์ไม่ได้คุยโวเบอร์หนึ่งเบอร์สวย
ตั้งใจมุ่งมั่นสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาบ้านเรา พานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
สวัสดีลุงป้านาอาพี่น้องทั่วหน้าไม่ว่าใกล้ไกลเบอร์หนึ่งมาแล้วนี่ไงขอกำลังใจเลือกไปได้พึ่งพา ยินดีรับใช้ พี่น้องทั่วหน้าทุกคนโปรดจงเมตตาทุกคนโปรดจงเมตตาพร้อมนำพาพัฒนาชุมชนพร้อมนำพาพัฒนาชุมชน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านชำแระหมู่หนึ่งที่เคารพรักทุกท่านวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งคนใหม่พานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขออาสาขอโอกาสเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่โปรดเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนพื้นที่มีความรู้มีประสบการณ์พร้อมทำงานได้ทันทีซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนาเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระท่านจะได้อัมพรดาจันทร์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและดวงรัตน์ชินอักษรภรรยาอดีตผู้ช่วยหนุ่มเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประสานความเจริญสู่บ้านเราโปรดกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระคนใหม่อย่าลืมอย่าลืมวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นวันแห่งประชาธิปไตยในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่อยากเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนโปรดเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระคนใหม่พานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่ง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 
พี่จ้าพี่จ้าพี่ไปเลือกตั้งคราวนี้พาหนูไปด้วย เลือกผู้ใหญ่ไปใช้สิทธิ์เลือกคนดีไกลชิดไม่มีฉกฉวยเลือกเบอร์หนึ่งเท่านั้นนะทำงานดีแถมเป็นคนพื้นที่ถึงจะไม่ร่ำรวย
พานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่มีใจพัฒนามุ่งแก้ปัญหาพัฒนาบ้านเราพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งรู้งานรู้หน้าที่มีใจพัฒนาอยากเห็นการทำงานที่ต่อเนื่องโปรดไว้วางใจและสนับสนุนพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนพื้นที่มีความรู้มีประสบการณ์พร้อมทำงานได้ทันทีซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนาเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระท่านจะได้อัมพรดาจันทร์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและดวงรัตน์ชินอักษรภรรยาอดีตผู้ช่วยหนุ่มเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประสานความเจริญสู่บ้านเราวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นพี่น้องชาวหมู่หนึ่งบ้านชำแระพร้อมใจเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระคนใหม่อย่าลืมอย่าลืมวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นวันแห่งประชาธิปไตยในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่อยากเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนโปรดเลือกพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านชำแระคนใหม่พานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่งพานิชครุฑาหรือหนุ่มอินเตอร์เบอร์หนึ่ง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 
คนบ้านเดียวกัน